สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาตามดูครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อวาน พายุถล่มพี่น้องนะครับ กิ่งไม้พี่น้องครับ ได้ลอยข้ามมาจาก บ้านคนอื่นนะครับพี่น้อง <coughs> ลอยข้ามมานะครับ ทำให้ชวนชมเสียหาย หลายต้นเลยพี่น้องครับ ก็ได้ตัดออกไปบ้างเป็นบางส่วนพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้อง FC มาดูกันครับ ชวนชมที่เสียหายนะครับ มีแต่ต้นที่หวงแหนเหลือเกินพี่น้องครับ ก็ได้ประเมินราคาไว้แล้วนะครับก็รอแจ้ง เจ้าของต้นไม้เขานะครับพี่น้องครับ เป็นต้นตีนเป็ดพี่น้อง เป็นไม้ที่ไม่มีแกนมี มันเป็นไม้ที่ <coughs> ไม่แข็งแรงพี่น้อง แต่ต้นมันสูงมากครับ เจ้าของเขาไม่ตัดนะครับ สุดท้ายก็โดนพายุเมื่อวานพี่น้อง ถล่มนะครับ ลมตีกลับนะครับ ก็ได้ลอยข้ามมาบ้านผมนะครับพี่น้องครับด้านหลัง ตรงที่เราปลูกชวนชมพี่น้อง แล้วก็ชวนชมก็ได้รับความเสียหายมากมาย เดี๋ยวพาพี่น้อง FC ไปดูกันครับผมนะครับ ว่า <coughs> ราคาที่เราประเมินไว้นะครับ จะสูงไปไหมนะครับ ไปดูด้วยกันพี่น้องครับ นี่เลยครับพี่น้องครับ อยู่ท้ายรถแมคโครพี่น้อง ลอยมาจากโน้นต้นสูงๆหน่อยพี่น้องครับนะ เรียบร้อยพี่น้องโดนหลังคาไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกันครับความเสียหายจาก กิ่งไม้นะครับพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้องครับ เอาออกมาเมื่อวานพี่น้อง ไม้กำลังสวย มันไม่ตายพี่น้องมันไม่ตายหรอกแต่กิ่งมันหักมันเสียทรงนะครับมันเสีย ไม้มันเสียทรงไปแล้วพี่น้อง ดูอย่างต้นนี้พี่น้องครับ ไม้กำลังสวยเลยพี่น้องครับกิ่งหัก กิ่งนะครับ เสียเลยพี่น้องครับ กิ่งเล็กๆก็หักหมด ครับ ต้นนี้นะครับ เป็นไม้รักไม้หวงอีกต้นหนึ่งพี่น้องผมตีไว้ประมาณ 3,000 ต้นนี้ ไม้รากตะขาบก็อายุประมาณ10 ปี นะครับค่าเฉลี่ยไว้ประมาณ10 ปีพี่น้องนะครับไม้แต่ละต้นที่นี่ กิ่งพังหมดพี่น้องครับนี่ กิ่งใหญ่ก็หักอีกนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเสียหมดพี่น้องครับ ต้นที่สองพี่น้องเป็นราชินีพันดอกครับเพาะเมล็ด วางโครงสร้างเอาไว้นะครับจะทำบอนไซพี่น้อง เสียหายหมดนะครับ พี่น้องครับ รากตะขาบนะครับพี่น้องครับ กิ่งก็ หัก ครับเสียนะครับพี่น้องครับเสียหายหมดเลย กิ่งหักหมดพี่น้องครับ เสียทรงเลยครับ ไม้เสียทรงพี่น้อง บางต้นก็โดนแค่กิ่ง ครับ ลำต้นไม่หักพี่น้อง อย่างต้นนี้นะครับเนี่ยกิ่งหัก เสียหมดแหละกิ่งข้างในนะครับพี่น้องครับ โดน พังนะครับ ไม้ที่นั่งแท่นเอาไว้พี่น้องครับเนี่ย ต้นนี้เรียบร้อยเลยครับเนี่ย คาราเมล คาราเมล ก็คงต้องรื้อขึ้นมาใหม่พี่น้องครับ คาราเมลครับ ขาวนำโชคครับ กิ่งหายหมดพี่น้องครับหักกิ่งหักไปแล้วครับ หนักหน่อยก็เป็นไม้ที่หวงอีกเฟอร์รารี่พี่น้อง เฟอร์รารี่โดนไปหมดเลยทุกต้นพี่น้องครับ3ต้น นี่ครับพี่น้องครับเฟอร์รารี่ นี่ก็เฟอร์รารี่พี่น้อง เฟอร์รารี่นะครับ นี่ก็เฟอร์รารี่ครับ ดอก เฟอร์รารี่นะครับเสียหายไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเป็นไม้ที่เรานั่งแท่นเอาไว้ครับ ฝั่งนี้รอดไปพี่น้องครับรอด ไม่โดน อาจจะโดนนิดนึงพี่น้องครับนี่ ก็โดนอยู่ แต่ไม่ถึงกับพังนะครับอันนี้ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน น่าห่วงหน่อยก็ต้นนี้พี่น้องครับนี่ ร่วงจากกระถางเลยครับเนี่ย บิ๊กเอฟไอยาราดำนะครับ กำลังถือฝักพี่น้องฝักยังไม่แตกด้วยนะครับนี่ เสียหายเลยไม้ต้นนี้ครับ เสียหาย ตัวนี้ก็รอดไปพี่น้องครับนี่ <coughs> โชคดีครับไม้ตัวนี้รอดไปนะครับ รอดตัวไปพี่น้อง ทรงเรือที่เรา ทำเอาเองนะครับรอดไป ครับ นี่ก็ผมก็ตัดออกมาพี่น้องนี่ตัดออกมากองกันไว้ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เก็บออกมาพี่น้องครับนี่รอดไป ครับ ก็ไม่ว่ากันตัวนี้มันไม่พังนะครับไม่เสียก็เราไม่ว่ากัน เพราะว่าไม้กองอยู่ตรงนี้พี่น้อง คัดออกมา นั่งร้านนะครับดีนะครับนั่งร้านมีอิฐบล็อก กั้นเอาไว้อยู่ไม่งั้นก็คงจะโค่นลงมาหมดเลยพี่น้อง น่าจะพังหมดนะครับพังหมด ส่วนที่ไม่เสีย ก็ยังอยู่ที่เดิมพี่น้อง ตัวนี้นะครับ นั่นเป็นกระถางบิ๊กเอฟอายราดำพี่น้องนะที่ถือฝักสองฝัก คว่ำมานะครับคว่ำมา นี่ก็เป็นลูกไม้ที่เราแยกเอาไว้ นี่ แยกเอาไว้พี่น้องตั้งแต่วันที่24นะครับ โดนน้ำฝนพี่น้องครับก็โตเร็วหน่อยชื้น โดนความชื้นนะครับ ตรงที่เรานั่งแท่นผมก็เก็บขึ้นมาแล้ว เมื่อวานได้เก็บขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ ไม้ที่นั่งแท่นนะครับ นั่งแท่นติดแล้วนะครับพี่น้องครับ กลัวตรงที่ฝนกระหน่ำก่อนนี่แหละนะครับ ดีนะครับไม่ลงตรงนี้นะครับนี่ไม้เมื่อวานนะ ไม่งั้นโอ้ยน้ำตาไหลเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งแท่นก็ติด นะครับติดแล้ว เพียงแต่ว่า โดนน้ำฝนนะครับฝนกระหน่ำแรงเกินนะครับ ก็ยังแยกไม่หมดพี่น้อง เห็นไหม นั่งแท่นติดไว้นั่งแท่นแล้วพี่น้องนี่ติดหมดนะครับกิ่งนี้ นี่ก็ทะลุ ถุงพลาสติกออกมาแล้วพี่น้องเนี่ย ครับก็เป็นบาร์บี้ครับบาร์บี้ นี่ โดนน้ำฝนพี่น้อง ก็ติดแล้วพี่น้องครับติดแล้วนะครับ แท่นกลางก็เป็นบาร์บี้พี่น้องติดหมดแล้วนะครับติดแล้ว น่าจะได้ซ่อมอยู่ก็มีไม่มากพี่น้องอาจจะบางต้นนะครับ ที่เราต้องซ่อมใหม่นะครับ ดีแล้วครับ อย่างน้อยก็ยัง ตรงที่เรานั่งแท่นเอาไว้มันไม่เสียหายนะครับพี่น้อง ไม่งั้นเครียดกว่านี้อีก นี่ ลมมันตีกลับมาพี่น้องครับ มันก็เลยพังไปหมดเลยพี่น้อง ก็ต้องรื้อกันใหม่อีกนะครับรื้อใหม่พี่น้องครับ ตรงนี้มีกำแพงกั้นไว้พี่น้อง โน่นยอดไม้ครับ แล้วก็มีนั่งร้าน นั่งร้านเหล็กนะครับพี่น้องครับ นั่งร้าน มีกั้นเอาไว้หน่อยพี่น้องตรงนี้ก็เลยไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ปัญหาคือมันไปหนักตรงที่ไม้ที่เราคัดเอาไว้พี่น้องครับ กิ่งใหญ่ลงทีเดียวเลยระหว่างกลางโล่งๆตรงนี้พี่น้อง มันก็เลยทำให้ไม้เรา ที่เราคัดเลือกไว้เนี่ย ได้รับความเสียหายนะครับ นี่ก็จะตัดไล่ตัดทิ้งพี่น้องครับนี่ ครับ ก็ได้แจ้งเจ้าของต้นไม้แล้วแหละครับพี่น้องครับ เขาจะว่ายังไงในราคานี้นะครับ เราก็ปลูกมาหลายปีแล้วพี่น้อง จริงๆมันต้องตัดทิ้งครับไม้นะครับมันสูงเกินไปพี่น้องต้นตีนเป็ดสูงมาก ตึก3ชั้น4ชั้นนะครับ ความสูงของต้นไม้พี่น้อง ใส่หัวเลยพี่น้องครับ ก็จะได้มา ก็ต้อง ถอนขึ้นมาล้างให้สะอาดเอาไปแขวนไว้พี่น้องนะครับ ก็ต้องแก้ไขต่อ คาราเมลใช้ไม่ได้เลยพี่น้องครับ เรียบร้อย เราไม่มีไม้ที่พอที่จะนั่งแท่นได้ด้วยนะครับพี่น้อง อย่างเพชรราชินีพันดอกเนี่ย ก็ต้องถอนขึ้นมาอีกนะครับ ก็ประเมินไว้ 3,000 พี่น้องราชินีพันดอกเพาะเมล็ดรากตะขาบนะครับ มันเอาคืนไม่ได้พี่น้องครับนะ ไม้กิ่งมัน พังหมดแล้วพี่น้อง อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้พี่น้องครับนี่ กิ่งหักหมดแล้วพี่น้องครับไม่เหลือกิ่งแล้ว กิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับเสียหายหมด นะครับ ไม่รู้เขาจะ ว่ายังไงนะครับกับราคาที่เราคิดเอาไว้พี่น้องครับ พี่น้อง FC มีความคิดเห็นยังไงก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับพี่น้องครับ นะ ความรู้สึกคนปลูกต้นไม้ครับนะ ถ้าเจอแบบนี้ก็เสียใจนะครับพี่น้องครับเสียใจ เป็นภัยธรรมชาติพี่น้องแต่เจ้าของต้นไม้ ไม่ยอมตัดต้นไม้ออกนะครับ เสียหายเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้องครับ ต้องมาเริ่มใหม่พี่น้องต้องมาเริ่มใหม่นะครับ นี่ครับ นางแท่นติดหมดแล้วพี่น้องเลย 90% ครับพี่น้องครับ ติดดีครับสูตรที่ผมบอกไปวิธีที่ผมบอกไปครับ นะ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาดูนะครับพี่น้องครับ ผมจะได้ เลือกถูกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ